ช่วงเทศกาลปีใหม่ ทางบริษัทขนส่งจำกัด คาดว่าน่าจะมีประชาชนทยอยกลับบ้าน ทางบขสจึงได้เพิ่มเที่ยวรถ จากปกติวันละ 7,000 กว่าเที่ยว เพื่อรองรับประชาชนได้ถึง 250,000 คนต่อวัน
ในเรื่องของมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาหากินนะครับกับ สถานที่ที่มีคนจำนวนมากนะครับเรามี เจ้าหน้าที่ประจำนะครับ บอลลูนนะครับที่ ในเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับตลอด 24 ชั่วโมงมีการแบ่งกำลังสำหรับการดูแลผู้โดยสารเนี่ยอย่างพอเหมาะนะครับแล้วก็ มีปริมาณที่สามารถดูแลได้ทั่วถึงครับ
การปิดกั้นไม่ให้เกิดโอกาสเสี่ยงนั้น คือเป้าหมายเพื่อให้การโดยสารสาธารณะของประเทศไทยมีมาตรฐานความปลอดภัย ประชาชนสามารถจองตั๋วผ่าน call center ได้ที่ 1490 ค่ะ บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย